สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูดวงนะคะจะขอมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนชื่อของนักเรียนนะคะในใน Meet นะคะ ซึ่งการเปลี่ยนชื่อของนักเรียนใน Meet นั้นเราต้องไปปรับเปลี่ยนใน Google นะคะในบัญชีของ Google นะคะ หลังจากที่เราเข้าเมลของ เข้าบัญชี Google มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เข้าไปใน Account ของโรงเรียนนะคะ ก็พิมพ์รหัสผ่านนะคะ แล้วก็มาที่อยู่หน้านี้เลยนะคะพอเข้ามาหน้านี้เสร็จนะคะ อยากจะให้นักเรียนนะคะ เปลี่ยนชื่อกับรูปนะคะ ให้นักเรียนไปคลิกที่ตรงรูปเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะก็จะมีบัญชีของนักเรียนขึ้นมานะคะ โอเคค่ะ จากนั้นให้นักเรียนไปที่จัดการบัญชี Google นะคะ อ่าแล้วเราก็ไปที่ตรงนี้ค่ะ Personal Info นะคะ ตรงนี้คุณครูอยากให้เปลี่ยนชื่อนะคะรบกวนเลยนะคะทุกห้องที่คุณครูขอเอ่อที่คุณครูสอนนะคะ ขอเป็นเลขที่นะคะ เปลี่ยนตรงนี้นะคะเนี่ยแก้ไขตรงนี้นะคะ หลังจากที่เรากรอกรหัสผ่านของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปที่ next นะคะ เพื่อที่จะไปเปลี่ยนชื่อนะคะ First name นะคะ ตรงนี้ให้ใส่เป็น เลขที่สี่นะคะ ขอเป็นเลขที่ก่อนนะคะ แล้วก็ ชูประสงค์เอามาไว้ด้านล่างนะคะ ขอเป็นชื่อกับนามสกุลนะคะ แต่ว่าก่อนชื่อให้ใส่เป็นเลขที่ของนักเรียน นะคะ เลขที่สี่ นะคะสี่แล้วก็เว้นวรรค นะคะ สิทธิพลชูประสงค์แบบนี้ของทุกคนเลยนะคะ ให้เปลี่ยนเอาเลขที่ขึ้นก่อนนะคะ เลขที่แล้วก็ตามด้วยชื่อแล้วก็ last name เป็นชูประสงค์นะคะ แล้วก็ save นะคะ อ่า นี่คือบันทึกบันทึกชื่อเปลี่ยนใหม่นะคะ ขอเป็นแบบนี้ โอเค อ่า save แล้วนะคะ ตรงนี้ โอเคค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะเปลี่ยนนะคะ ขอเปลี่ยนรูปนะคะ รูปของนักเรียน ถ้าเปลี่ยนได้ เปลี่ยน นะคะ โอเค ได้ไหมคะ รูปรูป อ่ะ คลิกที่รูป อ่า ให้เราลากรูปมาใส่นะคะ หรือไม่งั้นเราก็เลือกจากคอมพิวเตอร์นะคะ อ่า นี่นะคะ ของชูประของสิทธิพลนะคะ โอเคค่ะ เลือกรูปมา อยากให้ใส่นะคะ อยากให้ใส่ โอเคเนี่ยค่ะ โอเค โอเค เห็นหน้าเห็นตาก็โอเคแหละ นะคะ save as set a profile photo โอเค โอเคเนี่ยค่ะ คุณครูขอดูนักเรียนหน่อย อ่าไปดูที่ผู้คน โอเคเนี่ยค่ะเนี่ยแบบนี้เลยที่อยากได้นะคะเนี่ยแบบนี้ขอเลขที่มาก่อนแล้วก็ชื่อนะคะแล้วก็นามสกุลแล้วก็ใส่รูปตัวเองมาให้เรียบร้อยนะคะแบบนี้